ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณแม่สำลีครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับอันคุยธุระเรียบร้อยแล้วบ่ครับคุณแม่
จ้าจ้าแล้วแล้วลูกแล้วเขาเป็นเมื่อแล้ว
โอ้ยเอาใหม่เลยครับเอาสูตรใหม่เริ่มต้นใหม่เลยครับ
จ้าจ้า
คลิปแรกว่าหัน บ่ละเอียดเนาะครับเนาะติดภารกิจ เอฟ ซี มาหา <laughs> นี่ล่ะครับ บอกเลขแม่นหลายครับ เอฟ ซี เอฟ ซี มาหาฮอดบ้าน เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับมีน้ำใจมาให้คุณแม่คือเก่าครับ เอฟ ซี
จ้า
สูตร ห้า ปี สี่ ปีครับ
จ้า
ห้าเก้ารวยทั่วประเทศเนาะครับคุณแม่เนาะ ครับ เอาคุณแม่ เอาไม้เลยครับ มีมีตัวไหนแน่ครับคุณแม่
จ้า ศูนย์ศูนย์ห้าปีก่อนเนาะ
ครับผม
ศูนย์ห้าปีก่อนนะลูกเนาะ
ครับผมคุณแม่ครับ
ห้าหกเจ็ดเก้า
ห้าหกเจ็ดเก้า
จ้าศูนย์สี่ปี
ครับ
เก้าหนึ่งสองสาม
เก้าหนึ่งสองสามเด่นครับผม
จ้าที่ มันที่ส้นอยู่ที่เก่าเด้อต้นหวดนี่เด้อ
ส่วนอยู่ที่เก้าครับ
จ้า วันนี้ล่างนั้นล่างนั้นแม่ แม่ให้ อัน เด่นนั่นหกกับหนึ่งเด้อ
หกกับหนึ่งครับ
จ้าล่างเด้
ครับ
ล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียวหกกับหนึ่ง
จ้า
ครับ
วันนี้วันนี้วันนี้แม่สิลองจับคู่ให้อันนี้แม่สิเป็นแนวทางซื่อๆเด้อ
ครับ
จ้าแม่สิให้อัน เก้าหนึ่งก็หกหนึ่งนี่แหละ
โอ้หกหนึ่งตัวเก่าเนาะครับเนาะ
จ้า
หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งเนาะครับหมุนกันขึ้นนำครับ
จ้า จ้าแต่ว่าแต่ว่าเรียกที่แม่มักนั่นแม่มักสองสองเด้อ
มักสองสองมักแห้งครับ
กะกะเจ้าแห้งบ่แห้งแม่คิดว่า
อืม
<laughs> แม่คิดว่าแม่มักเพราะมันซ้อนกันหลายสูตรนั่นแม่หยันมานํกันจังซี่นะ
ครับเป็นเลขเป๋าสองสองครับ
จ้าแค่นี้ล่ะมันมีสามตัวเท่านี้ล่ะเพราะว่าคันกันคันธรรมดาน่ะแม่มักอันก็หกหนึ่งน่ะแต่ว่าแม่อยากให้ อยากมันกลับหัวน่ะนะ
ครับ
จ้าวันนี้เรียกวันนี้เรียกบนเด้อแม่แม่กับแม่สิจับคู่ให้ลูกเป็นแนวทางซื่อๆน่ะให้ลูกจับไว้เองซุมนั่นเด้อ
ครับ
แม่สิจับ อัน มันสิมีอยู่มันสิมีอยู่สามคู่มันสิมีอยู่สาม สามโซ่นะ
ครับ
วันนี้แต่ว่าที่แม่เน้นน่ะแม่เน้นศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
วันนี้สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
เจ็ดสองหนึ่งเนี่ยเด้อ
เจ็ดสองหนึ่ง
จ้าได้แม่เน้นแม่ แม่เน้นศูนย์หนึ่งสอง
ครับวงกลมไว้เลยครับ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าแล้วแต่ลูกลูก เอฟ ซี สิจับเอา
ครับ
แต่ว่าแม่แม่แม่ลองจับเบิ่งเลยไหมล่ะ สามสิบสี่สิบศูนย์ไหมค่ะไม่จังสี่แหละ
ครับ ครับ
คือบางคือบางหมดเกียงนี่บางหาอันก็หาเก่าเนี่ยแม่ก็ยังบอกว่า จับสองตัวด้วยลูกหลานบางเทื่อแม่ก็จับบ่ถึงไหนแม่ก็ว่าจังสี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ เพิ่นก็พากันมาเนี่ยนะเพิ่นมาเอาสูตรหาปีกับสี่ปีกับแม่นี่แหละ
โอ้ ครับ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 
อ่าเพิ่นก็มาวันนี้ว่าว่าหันเพิ่นก็อยู่สารคามพุ่นเด้
โอ้ มาแต่สารคามพู้นบ่ครับนี่
แม่นบัดนี้เมื่อ
ป๊าดโธ่
เมื่อก่อนๆนั่นอยู่ อยู่ลาดอยู่ราชบุรี
ครับ
เพิ่นก็มานี่ล่ะเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็มาอยากได้สูตรหาปีกับสี่ปีกับแม่นี่แหละ
ครับ ครับ
บัดนี้ต้นนี่เอาอยู่บ่ลูกหลาต้น ต้นอัน ต้นตัดกันนี่เอาอยู่บ่
ตัวไหนล่ะครับ เอามาเลยครับคุณแม่
อันนี่นะ อันร้อยร้อยสี่งวดนี่นะ
สูตรร้อยสี่งวด
เออ
ครับ เอาเลยครับ
เด้อแม่สิบอกเด้อ หนึ่งสามห้าเก้านี่
หนึ่งสามกับห้าเก้าเนาะครับเนาะ
แม่ร้อยร้อยสี่งวดนะอมตะบนล่างนี่
โอ้ สูตรอมตะบนรางเนาะครับตัวนี้
แม่นนี่ละนี่ละมันมาหอดหมวดหากะหาเก่ามันเลยมันเลยร้อยสี่งวด
อ่า ครับ
เออนี่ละนี่ละก็มาเอาสามสูตรนี่ละเมื่อกี้นี่
อืม ครับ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 
อยากเป็นคนกับมาตัดกันเอาเองแล้วก็บอกเพิ่นเด้อแล้วได้เพิ่นจับเอาเอง
ครับ
จ้าอีแม่นั่นบ่ฮู้เพราะว่าอีแม่
หนึ่งสามห้าเก้า
จับบ่ถือได้ลางเทื่อได้ลูกแล้วแต่เพิ่นสิจับเอา
ครับ
จ้าอีแม่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปจังใดน่ะนะแต่ว่าแม่ลองจับเบิ่งมันก็ไปจังซั่นล่ะลูกแม่ก็บ่การันตีดอก
ครับ
<laughs> ว่ามันสิออกหรือบ่ออกแต่ว่าตามที่แม่เฮ็ดมาน่ะแม่เบิ่งนั่นมันสี่สิบห้ากับห้าสิบศูนย์มันไปจังซั่นล่ะลูกมันมันสิบ่ป้าหนึ่งป้าเก้าป้าเอ๊ะจังซี่นะมันก็สิมีตลอดทุกทุกสูตรนั่นแหม
ไว้ ถึกมาห้าปีก็ต้องถืกอีกแล้วครับคุณแม่ เพราะว่าถึกมาห้าปีแล้ว มันหันมันก็ยังห้าเก้าเนาะครับ เอฟ ซี
แม่นอันนี้ก็ แล้วแต่ลูกๆสิจับเอาบอกบอกเพิ่นว่าสิอีแม่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าแต่ว่าหัวนี่มันส้นเก่าก็ส้นหลายอยู่เก่ากับ
ครับ ครับ
กับสองกับ กับหนึ่งนี่ล่ะมันส้นหลาย
ครับผม
หรือว่ามันสิมาเก่าสองก็แล้วแต่สิคิดเด้อลูกเด้อแม่ก็บ่ฮู้
ครับ
จ้า
เอาเก้าสองไว้นำนะครับ
นี่ ก็แล้วแต่ลูกๆสิว่าอันนี้แม่แม่แม่สิให้เท่านี้เด้แล้วแต่เพิ่นสิจับเอาเองบัดนี้แม่แม่บ่มีของก็ตายซื่อๆนะ
อืม ครับผม
ให้ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นก็มาตามกันเลยก็บอกเพิ่นก็ว่า ญาติแม่อันหวงสูตรแม่บ่หวงเลย
ครับ
แต่ก็ต้องมาสายตรงกับแม่เพราะว่าคันแม่บอกไปในโทรศัพท์บอกคือลูกมาทายจังซี่เพิ่นก็บ่ฮู้ดอก
ครับ
ก็คือเพิ่นผู้กับเพิ่นไปแล้วเป็นจังไดก็บอกเพิ่นมาหาแม่เลยอยู่นี่แม่แม่ให้เลยแม่บ่หวง
ครับคันถ้า คันถ้าอยากได้ก็โทรหาบ่าวแอมเลาะทุ่งได้เลยครับ
แม่นแม่แม่แม่สิบอกเลยว่า
ครับผม ครับ
ขนาดเพิ่นใกล้เพิ่นยังมาแล้วลูกเนาะผู้เพิ่นมักเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เอ๊ะ ว่าปกติเมื่อหอดยามใดบูเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าผมสิไปหาแม่เด้อเพิ่นว่ามาแม่มา
ครับ
แม่ก็ให้สมมุติเป็นไปเลยเด้
โอ้ครับผมสุดยอดเลยครับ
แม่บ่แพงแม่ว่าแม่บ่แพงเลยแม่บ่อันนี้เลย
ครับดีแล้วครับแบ่งปันเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น
ขอให้รวยต่องวด
แม่บ่หวง
ครับ
ไปจากใดก็มาเลยแม่ก็บอกอย่างนี้
ครับ ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่สำลีครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับผม มาเต็มสูตรนะครับ เอฟ ซี เนาะได้เต็มสูตรว่าหันก็มาแต่สารคามว่าซั่นครับมาเอาสูตรเด็ดสูตรสูตรเด็ดสูตรจับเงินล้านสูตรสี่ปีห้าปีแล้วก็สูตรอมตะครับไม่มีวันตายเพิ่นว่า จับคู่ตัวนี้ครับมาเบิ่งตัวเลขกันเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่สำลีครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับเลขสามตัวเนาะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองครับตัวกันก็คือเจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่งครับแล้วก็สอง เก้า ศูนย์ครับ อาจจะมาเก้าสองก็ได้เพิ่นว่าครับ เอฟ ซี เนาะก็ติดไว้นำจักหน่อยครับเลขจับคู่ครับ เอฟ ซี หก หนึ่ง หก หนึ่งวงกลมไว้เลยครับเลขมักนี่สอง สอง สอง สองครับตัวกันเนี่ยก็คือเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะสูตรห้าปีสี่ปีครับเด่นห้า หก เจ็ด เก้าครับสูตรสี่ปีครับเก้า หนึ่ง สอง สามครับ เอฟ ซี เนาะนี่แหละครับแล้วก็สูตรถูกมาแล้วร้อยสี่งวดครับหนึ่ง สาม ห้า เก้าครับ เอฟ ซี เด่นล่างครับ หก หนึ่ง หก หนึ่งเนาะครับเนาะบนครับศูนย์ หนึ่ง สองครับให้ตัดเลนครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณแม่สำลีของเฮาครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ามีโชคใหญ่เนาะครับเนาะงวดนี้ให้รวยต่องวดครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย้านเพิ่งไปไสเด้อครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ